บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงนำ ด้วยพระสังฆคุณ บทว่า ปาหุเนยโย ที่ แปลว่า ผู้ควรของต้อนรับ หรือผู้ควรต้อนรับ อันมีความหมายว่า หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรงแล้ว ปฏิบัติเป็นธรรมแล้ว ปฏิบัติชอบเหมาะแล้ว หรือชอบยิ่งแล้ว อันได้แก่ บุรุษบุคคลสี่คู่ นับรายตัวบุคคลเป็นแปด ดังที่เรียกว่า อริยสาวกสงฆ์นั้น ย่อมเป็นผู้ควรของต้อนรับ หรือควรต้อนรับ คือเมื่อ ไปที่ไหน ก็เป็นผู้ควรต้อนรับ ควรของต้อนรับในที่นั้น ซึ่งบทนี้ เป็นบทที่คู่กับอาหุเนยโย ผู้ควรของที่ นำมาบูชา อันหมายความว่า เมื่อไม่ได้ไปที่ไหน อยู่ในที่พัก อาศัยของท่านเอง มีผู้มาบูชา นำของมาถวายบูชา ก็เป็นผู้สมควรรับ เพราะเหตุเดียวกัน คือเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นต้น ฉะนั้น การที่ เป็นผู้ควร ของที่เขานำมา บูชา ก็เพราะเป็นเหตุให้ ผู้ที่นำมาบูชานั้น ได้รับผลแห่งการนำมาบูชา สมตามเจตนาของเขา ซึ่งเมื่อเขาต้องการ นำของมาบูชา ท่านผู้บริสุทธิ์ และ พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว นั่นก็เป็นผู้บริสุทธิ์จริง ผู้นำมาบูชา ไม่ต้องเสียความหวัง เพราะเมื่อหวังมาบูชาท่านผู้บริสุทธิ์ ท่านผู้รับนั้นก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์จริง เป็นผู้สมควร บูชาจริง นี้เป็นความของบทว่าอาหุเนยโย ท่านอยู่กับที่ มีผู้นำของมาบูชา ก็เป็นผู้ควรรับของบูชาที่เขานำมานั้น และเมื่อท่านไปไหน ก็เป็นผู้ควรต้อนรับ เป็นผู้ควรรับของต้อนรับ ที่ เขาต้อนรับ ก็เพราะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จริง เขาต้อนรับ ด้วยคิดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ควรแก่การต้อนรับ ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ควรแก่การต้อนรับจริง และโดยเฉพาะในข้อนี้ ได้มีพระพุทธภาษิตแสดงไว้ ซึ่งอาจจะใช้ได้ ทั้งในบทว่าอาหุเนยโย และทั้งในบทนี้ คือได้ตรัสเอาไว้ มีความว่า ผู้เลื่อมใส ใน พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นต้นนั้น ย่อมชื่อว่า ปฏิบัติ ไปสู่สวรรค์ ผู้ที่ ต้อนรับ อภิวาทกราบไหว้ จัดอาสนะ ถวายให้นั่ง ย่อมชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อ เกิดในสกุลสูง ผู้ มีจิต ละมลทิน คือความตระหนี่ ในเมื่อใด เห็นได้ต้อนรับ พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความ มีอานุภาพมาก ผู้ที่ ได้สละ ถวาย ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อ ความเป็นผู้ สมบูรณ์มั่งคั่งโดยทรัพย์ ผู้ที่ ตั้งใจ ฟังธรรมะที่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วแสดง ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก พระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้นี้ จึงเป็นการที่ได้ทรงแสดง ว่าพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ควรของต้อนรับ หรือเป็นผู้ควรต้อนรับ อันหนึ่ง พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติ ดีแล้ว นั้น เมื่อไปที่ไหน ก็ไม่ไป เพื่อเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน ไม่ทำการขอ ไม่ทำการ ประทุษร้ายคฤหัสถ์ แม้ด้วย การประจบ ทำ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เป็นที่พอใจ ของคฤหัสถ์ ให้เขารักเขานับถือ และแม้ว่า จะ เป็นภิกษุที่แปลว่าผู้ขอ อันหมายความว่าผู้ขอโดยปกติ ตามธรรมเนียมของ สมณะ ในพุทธศาสนา ก็อุ้มบาตร เดินไป ในละแวกบ้าน โดยปกติ ไม่ได้เปล่งวาจาขอ ไม่ได้เรียกร้อง หรือไม่ได้ทำกิริยา ต่างๆเหมือนอย่างที่เรียกว่าวาจกวณิพก ยาจกก็แปลว่าผู้ขอ คือขอทาน เหมือนอย่างคนขัดสน จนยาก ที่ขอทานเขาเลี้ยงชีวิต วณิพกนั้น ก็เป็นผู้ขอชนิดที่ มีการแลกเปลี่ยนเช่นว่า ร้องเพลงให้เขาฟังแล้วเขาก็ให้ แต่ว่า ภิกษุซึ่งแปลว่าผู้ขอนั้น เป็นผู้ขอโดยปกติ เดินอุ้มบาตรเข้าไปในละแวกบ้าน ด้วยอาการที่สำรวม สำรวมตา สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เดินเข้าไป ผู้มีศรัทธาเกิดความเลื่อมใสก็ใส่บาตรถวาย และผู้ถวายนั้น ก็ไม่ได้ ดูหมิ่นว่าเป็นยาจกวณิพก แต่ว่าถวายด้วยความเคารพนับถือ ถือว่า เมื่อใส่บาตรถวายพระแล้วก็ได้บุญ เพราะฉะนั้น เมื่อพระอุ้มบาตรเข้าไป คนไทยเราจึงเรียกว่าพระมาโปรด อันแสดงว่า ใส่บาตรถวายด้วยความเคารพ เนี่ยถือว่าได้บุญกุศล เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์แล้วไปไหน จึงเป็นที่ยินดีต้อนรับ ผู้นับถือพุทธศาสนานั้น มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว ก็ย่อมต้อนรับ เช่นใส่บาตรถวาย หรือนิมนต์ให้เขาไปฉัน ในละแวกบ้าน ตามที่กำหนด ดังที่ปรากฏอยู่ในครั้งพุทธกาล บรรดาตระกูลทั้งหลายที่ศรัทธาในพุทธศาสนา ก็นิมนต์พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปรับบิณฑบาตเสวย ในบ้านของตน นิมนต์พระสงฆ์ น้อยบ้างมากบ้างตามกำลัง หรือว่าจัดชุมนุมกัน ใส่บาตร ถวาย ที่เรียกว่าอังคาส พระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์สาวก ให้เสวยในที่ที่กำหนดประชุมกันนั้นๆสำหรับผู้ที่ไม่นับถือพุทธศาสนานั้น เมื่อ ยังไม่เลื่อมใส ก็ไม่ใส่บาตรถวาย แล้วก็ปรากฏว่า บรรดาผู้ที่เลื่อมใสนั้น บรรดาผู้ที่ไม่เลื่อมใสนั้น เมื่อได้เห็น พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์เดินผ่านบ้านของตนไปบ่อยๆ ด้วยอาการที่สำรวม เกิดศรัทธาขึ้นมา ถวาย ใส่บาตรดังนี้ก็มี แม่ ท่านพระสารีบุตร เอง เมื่อ ยังไม่ได้ เข้านับถือพุทธศาสนา เป็นศิษย์อยู่ในสำนักอาจารย์สนชัย วันหนึ่งได้เห็นพระอัสสชิ เดินบิณฑบาต อยู่ในละแวกบ้าน เห็นเข้าก็มีความเลื่อมใส เพราะเห็นอาการที่ท่านพระอัสสชิออกบิณฑบาตนั้น เต็มไปด้วยความสำรวม เกิดความเลื่อมใสว่า บรรพชิตรูปนี้ จะต้อง มีภูมิธรรมสูงในใจ และจะต้องมีอาจารย์ ที่ เป็นผู้ มีคุณธรรมสูง เพราะ ยังไม่เคยเห็นใคร เดินอย่างสงบดังนี้ จึงได้ติดตามท่านพระอัสสชิไป จนถึงที่ที่ท่าน พักอยู่ และเมื่อเป็นโอกาส จึงได้ เข้าไป ไต่ถาม นำให้ท่านพระสารีบุตรนั้น ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ในเมื่อได้ฟัง ถ้อยคำสั้นๆของท่านพระอัสสชิ และ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดา และได้เข้าบวชในพุทธศาสนา นี้ก็เกิดสืบมาจากที่ ได้เห็น พระสงฆ์บิณฑบาตนั่นเอง และเมื่อเป็นโอกาส จึงได้ เข้าไป ไต่ถาม นำให้ท่านพระสารีบุตรนั้น ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ในเมื่อได้ฟัง ถ้อยคำสั้นๆของท่านพระอัสสชิ และ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดา และได้เข้าบวชในพุทธศาสนา นี้ก็เกิดสืบมาจากที่ ได้เห็น พระสงฆ์บิณฑบาตนั่นเอง เพราะฉะนั้น อาการที่ขออย่างภิกษุดังนี้ จึงไม่ใช่ เป็นการขอที่ เบียดเบียนใครให้เดือดร้อน พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสเปรียบว่า เหมือนอย่างแมลงผึ้ง ที่ เคล้า เอารสของดอกไม้ เพื่อไปทำน้ำผึ้ง โดยไม่เบียดเบียนดอกไม้ ไม่เบียดเบียน กลิ่น ของดอกไม้ ไม่เบียดเบียน ส่วนใดส่วนหนึ่ง ของดอกไม้ต้นดอกไม้ นำเอารสหวานไปเท่านั้น มุนีผู้ที่ จาริกบิณฑบาต ไปในละแวกบ้านก็เช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนชาวบ้านให้เดือดร้อน รับแต่ของที่ เขาแบ่งมาใส่บาตร คนละเล็กคนละน้อย โดยไม่ทำให้ผู้ที่ใส่บาตรต้องเดือดร้อน ต้องเสียหายแต่อย่างไร เพราะโดยปกตินั้น เขาก็ปรุงอาหารไว้สำหรับบริโภคอยู่แล้ว และโดยมากนั้น ก็มักจะปรุงไว้ มีส่วนเหลือ เพราะฉะนั้น แม้เขาจะแบ่งมาใส่บาตรบ้างก็ไม่ทำให้ เขาต้อง ขาดอาหารบริโภค แล้วก็ใส่บาตรกันหลายๆคน คนละเล็กคนละน้อยดังที่กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ยังตรัสเปรียบเหมือนอย่างแมลงผึ้ง ที่ นำเอา รสของดอกไม้ ไปโดยที่ไม่เบียดเบียน ดอกไม้ไม่เบียดเบียนกลิ่น ไม่เบียดเบียนอะไรของดอกไม้ต้นไม้ดอกนั้นทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์แล้ว จึงเป็นผู้ไปเพื่อ ก่อให้เกิด ประโยชน์ที่ต้องการ ประโยชน์เกื้อกูล และความสุข และการที่พระพุทธศาสนา จะแผ่ออกไปได้ ก็ตั้งตนที่พระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ในชั้นแรก มีจำนวนทั้งพระพุทธเจ้าด้วยเพียง61องค์ พระพุทธเจ้าทรงส่งไป เพื่อประกาศพระพุทธศาสนา ในที่นั้นๆโดยที่ ให้ไปทางละรูป ทางละองค์เดียว ไม่ให้ไปสององค์ เพื่อว่า จะได้แยกกันไป ได้มากทางในคามนิคมชนบทนั้นๆโดยที่ตรัสสั่งให้จาริกไป ประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อ ประโยชน์ ที่ต้องการ ประโยชน์เกื้อกูล ความสุข แก่ประชาชน ในคามนิคมชนบทนั้นๆเพราะฉะนั้น การจาริกไปประกาศพระพุทธศาสนา ตั้งต้น ดังกล่าว และได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ในครั้งพุทธกาล ตลอดเวลาที่พระพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่ พระองค์ ได้หยุดอยู่จำพรรษา และเมื่อพ้นฤดูกฐินก็เสด็จจาริก ไปดังกล่าว ตลอดพระชนมชีพ ถึงเข้าฤดูเข้าพรรษาก็หยุดจำพรรษา ย้อนกลับมาเข้าพรรษาในเมืองเก่าบ้าง ในที่อื่นบ้าง และพระองค์ทรงดำเนินด้วยพระบาทดังนี้ จนถึงวาระสุดท้าย ในวันนั้นพระองค์ก็ยังเสด็จจาริกด้วยพระบาทไปตลอดวัน และเมื่อถึง สถานที่ที่ทรงกำหนดว่าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน จึงได้ทรงหยุด ดำเนินด้วยพระบาท และทาสพระองค์ลงบรรทม ในท่าสีหไสยา ตะแคงขวา และก็ยังทรงบำเพ็ญ พุทธกิจสั่งสอน ต่างๆจนถึงเวลา ที่ใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน จึงได้ตรัส ปัจฉิมวาจาพระวาจาสุดท้าย ว่าอัปปมาเดนะสัมบาเดถะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ก็หยุดรับสั่ง และก็ทรง เริ่ม ทำพระทัย เพื่อที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน และก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในยามสุดท้ายแห่งราตรีนั้น แสดงว่า พระองค์ได้ทรงจาริกออกไป ด้วยดำเนินในพระบาทไม่มีหยุดหย่อน ตลอดเวลา 45 ปี จนถึงวันสุดท้ายก็ยังทรงดำเนินด้วยพระบาท ไปจนถึงจุดที่สุดแล้ว หยุด ก็เสด็จดับขันธนิพพานในที่นั้น เพราะฉะนั้น พระองค์จึงอยู่ในฐานะที่เป็นอาหุเนยโย และปาหุเนยโยอยู่ตลอดเวลา และปาหุเนยโยนั้น ก็การที่ได้เสด็จ จาริกไปในที่ต่างๆดังกล่าว และ ผู้ที่ ต้อนรับพระองค์ ต่างก็ได้ รับประโยชน์เกื้อกูล ได้รับประโยชน์ที่ต้องการรับประโยชน์เกื้อกูลรับความสุข ตามควรแก่ภูมิชั้นของตน เป็นประโยชน์ปัจจุบันบ้างประโยชน์ภายหน้าบ้างประโยชน์อย่างยิ่งบ้าง เพราะฉะนั้น จึงเท่ากับว่าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกทั้งหลายนั้น ได้เป็นผู้ที่นำ ประโยชน์ ต้องการประโยชน์เกื้อกูลในความสุข ไปประทาน ไปมอบให้ แก่ประชาชนผู้ต้อนรับทั้งหลาย ในที่นั้นๆเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกผู้บริสุทธิ์แล้ว เมื่อไปในที่ไหน ก็ชื่อว่า เป็นสวาคตะ สำหรับที่นั้น คือประชาชนในที่นั้น ต่างได้รับประโยชน์ ที่ต้องการเกื้อกูลในความสุข จากการเสด็จมาของพระองค์ จึงชื่อว่า เป็นผู้ที่มาดีแล้ว ไม่ใช่มาร้าย มาดีด้วยการนำเอาสุขประโยชน์ต่างๆมาให้ สมดังคำที่ กล่าวต้อนรับว่ามาดีแล้วก็เชื้อเชิญให้มา ดังคำที่ท่านผูกว่า เอหิสวากตะวาที คือผู้มีวาทะ ว่า มาดีแล้วจงมา พระพุทธเจ้า และพระสาวกทั้งหลาย ได้ทรงเป็นผู้ที่มาดีแล้วอย่างนั้นในที่ทุกแห่ง จึงเป็นผู้ควรของต้อนรับ ควรการต้อนรับ ในที่ทุกแห่ง และนอกจากนี้ แม้ว่า ผู้ที่ ต้อนรับนั้น เขาต้อนรับด้วยความไม่พอใจ พระองค์ก็รับได้ พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ก็รับได้ ดังที่มีเรื่องเล่าว่า พระพุทธเจ้า ได้เสด็จไปสู่ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไปถึงบ้านพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งได้ผูกใจโกรธพระพุทธเจ้า มาตั้งแต่เสด็จออกทรงผนวช และปฏิบัติผิดจารีตของพราหมณ์ และยังมาสั่งสอนให้คนทั้งหลาย ปฏิบัติผิดจารีตของพราหมณ์ จึงได้กล่าวด่าพระองค์ต่างๆพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า พราหมณ์เคยรับแขก อย่างไร พราหมณ์ก็ตอบว่า ก็จัดข้าวจัดน้ำ เป็นต้นไว้รับแขกที่มา พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าแต่แขกที่มานั้น เขาไม่บริโภคข้าวบริโภคน้ำไม่ดื่มน้ำ ข้าวและน้ำที่จัดไว้นั้นเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบว่าก็เป็นของเจ้าของบ้านเอง เป็นของตนเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้น คำที่ท่านด่าเราเป็นการต้อนรับนั้นเราไม่รับ เพราะฉะนั้น คำที่ท่านด่าทั้งหมดนั้นก็เป็นของท่านเอง เราไม่ร่วมวงกับท่าน แต่เรารับก็คือเราก็ร่วมวงกับท่านแต่นี่เราไม่รับเราก็ไม่ร่วมวงกับท่าน คำที่ท่านด่าทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของท่านเองดังที่ท่านกล่าวนั้น ก็ของต้อนรับต่างๆเมื่อแขกเขาไม่รับ ของนั้นก็ตกเป็นของเจ้าของบ้านเอง พราหมณ์นั้นก็กลับเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่บริสุทธิ์ทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้ที่ควรของต้อนรับแม้ที่ไม่น่าปรารถนา พอใจ เช่นต้อนรับด้วยอาการที่ไม่ดี หรือไม่ด้วยการหยาบด้วยการด่าว่า แต่ว่าพระพุทธเจ้าและพระ สงฆ์สาวกผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย ก็รับได้ ด้วยวิธีที่ ไม่สะดุ้งสะเทือนจิตใจ และก็สามารถที่จะ กลับร้ายให้กลายเป็นดีได้ ตามควรแก่เหตุนั้นๆเหตุการณ์ดังที่กล่าวมานี้ ได้บังเกิดขึ้น แก่พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกทั้งหลายอยู่เนืองๆในการที่จะริกไปในคามนิคมชนบทนั้นๆฝ่ายที่ไม่พอใจไม่เลื่อมใส ก็ต้อนรับโดย การด่าว่า จ้างให้มาด่าว่าก็มี ด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆพระพุทธเจ้า ก็ทรงรับได้ อันหมายความว่า ทรงมีพระทัยที่ ไม่หวั่นไหว และก็ทรงแก้ไขได้ ด้วยพระปัญญา ด้วยวิถีทางที่ถูกต้อง ดังที่มาประมวลผูกเป็นบทพาหงส์8 บทที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชนะต่างๆด้วยวิธีต่างๆแม้พระสงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกัน ดังนี้ ก็คือทรงเป็นอาหุนโยและเป็นทรงเป็นปาหุนโย ในพระสังคุณบทว่าปาหุนโยที่แสดงนี้ และพระสังคุณบทว่าปาหุนโยที่ได้แสดงไว้ก่อน ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป